ต่อไปคือข้อสิบสาม ข้อนี้บอกว่าข้อใดกล่าวถึงกฏของโอห์มได้ถูกต้อง กระแสไฟฟ้าแปรผันตรงกับความต่างศักย์กระแสไฟฟ้าแปรผกผันกระแสไฟฟ้าแปรผันตรง โอเคกฏของโอห์ม กฏของโอห์มนะครับ อ่า ของโอห์ม คือโอห์มเนี่ยเป็นชื่อคนนะครับ คนบุคคลคนนี้นี่ เขาเกิดมาแล้วเขาไปศึกษาเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรอยู่สามอัน ตัวแปรสามอันที่ว่าเขียนเป็นพีระมิดได้แบบนี้ครับ ตัวแปรที่ว่าคือ อ่า V I R อันนี้คือเครื่องหมายหารแล้วกัน อืม ส่วนอันนี้คือเครื่องหมายคูณแล้วกัน เดี๋ยวจะใช้ไงเดี๋ยวจะบอก V I R คืออะไร V ตรงนี้ครับคือความต่างศักย์ พ่อใหญ่โอมไปศึกษาเกี่ยวกับอันนี้แหละ เขาทราบความสัมพันธ์ออกมานะเขาไปพอดกราฟนะครับเขาไปพอดกราฟแล้วเขาพบว่ามันเป็นเส้นตรงเลยเอามาตั้งเป็นกฎนะครับ จริงๆแล้วพวกกฎทฤษฎีมันก็ไม่มีอย่างเช่นกฎของโมเมนต์แบบนี้มันก็ไม่มีอะไรยากนะแต่บังเอิญฝรั่งเขาไปเขียนในตำราเราก็เลยต้องเรียนอยู่ถึงทุกวันนี้นะครับ อ่ะคือความต่างศักย์นะครับมีหน่วยเป็นโวลต์ เขียนสัญลักษณ์แทนก็คือ V R คืออะไร R คือความต้านทาน ความต้านทาน มีหน่วยเป็น โอห์มนะครับ โอห์ม เป็นชื่อเขาเลยนะความต้านทานมีหน่วยเป็นโอห์มสัญลักษณ์โอห์มเขียนแบบนี้ I คืออะไร I คือกระแสไฟฟ้า มีหน่วยเป็นแอมแปร์ สัญลักษณ์แทนหน่วยคือ A กฏของโอห์มเธอจะลองรู้จักตัวแปรอยู่สามตัวครับ V I R โวลต์ ความต่างศักย์กระแสไฟฟ้าแล้วก็ความต้านทาน มีสามตัว นะครับที่เธอต้องรู้จักกฎของโอห์ม กฎไว้มีไว้เพื่ออะไรมีไว้เพื่อบอกความสัมพันธ์นะของตัวแปรต่างๆทีนี้ สามอันนี้ยังมีประโยชน์อีกครับสามเหลี่ยมตัวนี้มีประโยชน์คือ สมมุติว่าเธอจะหา V V คืออะไรนะ ความต่างศักย์ ทวนก่อน V คือ I คือ R คือ อ่ะดูนะทีนี้ สมมุติเธอจะหาความต่างศักย์หรือ V ใช่ไหม ให้เธอทำการปิด V เอาไว้ ครูก็ลบ V ออกแล้วกันปิดง่ายสุด ลบ V ออกตอนนี้ไม่มี V แล้วจ้ะดังนั้น V ครับจะเท่ากับ I คูณ R ครับ เห็นไหมมันก็จะเหลือเฉพาะ I คูณ R นี่ เห็นดีป่ะ อ่าเติม V เข้าไปครับ เพื่อที่จะหา I ครับ I คืออะไรนะ ครูก็ลบ I ออกครับ หรือเธอก็เอามือปิดไว้ มันก็จะเหลือ V หาร R ครับ เข้าใจไหมนี่เพราะมันก็เหลือ V กับ R นี่ V อยู่บน R อยู่ด้านล่างก็เลยเป็น V หาร R อ่าเติม I แทนไว้ ต่อไปเราจะหา R ครับ หา R หายังไงครับก็ลบ R ออก ก็จะได้ V หาร I ครบครับสามข้อตามสูตร หา V โดยใช้สูตร V เท่ากับ I คูณ R หา I กระแสไฟฟ้าหาได้จากความต่างศักย์หารด้วยความต้านทานหาความต้านทานหาได้จากความต่างศักย์หารด้วยกระแสไฟฟ้า ครบ โอเคไหม เสร็จปุ๊บ สิ่งที่เธอต้องทราบอีกในเรื่องของกฏของโอห์มคือสองคำนี้คำว่า แปรผัน ตรง กับอีกคำหนึ่งคือ แปร ผกผัน มีสองคำ แปรผันตรงกับแปรผกผัน แปรผันตรงเป็นไงแปรผันตรงหมายความว่าถ้ามีปริมาณหนึ่งเพิ่มอีกสิ่งหนึ่งจะต้องเพิ่มไปด้วย เรียกว่าแปรผันตรง แปรผกผันเป็นไง ถ้ามีตัวหนึ่งเพิ่มอีกตัวหนึ่งจะต้อง ลดเช่นอะไร เช่น แปรแปรผกผันก่อนนะเช่นความต้านทาน ความต้านทาน มาก เช่นกรณีของความต้านทานมาก กระแสไฟฟ้า กระแสไฟฟ้าเป็นไง ไฟฟ้าลดลงหรือน้อย ตัวหนึ่งมากตัวหนึ่ง แบบนี้เรียกว่าแปรผกผัน เข้าใจไหมถ้าความต้านทานมากกระแสไฟฟ้าน้อยถ้าความต้านทานน้อยกระแสไฟฟ้ามากมันไม่ไปทางเดียวกันเขาเรียกว่าแปรผกผันถ้าเขียนเป็น สมการทางคณิตศาสตร์จะเขียนได้ว่า R เท่ากับเศษหนึ่งส่วน I หมายความว่าตัวหนึ่งจะอยู่ด้านบนอีกตัวหนึ่งจะเป็นส่วนอยู่ด้านล่าง แต่ถ้าแปรผันตรงเป็นไงแปรผันตรงหมายความว่า V ความต่างศักย์ ความต่างศักย์ มาก เมื่อความต่างศักย์มาก กระแสไฟฟ้า มากด้วย แบบนี้เรียกว่าแปรผันตรง เขียนแปรผันตรงได้ในเชิงสัญลักษณ์แบบนี้ครับ V แปรผันตรงกับ I ถ้าแปรผกผันตัวหนึ่งจะเป็นเศษตัวหนึ่งจะเป็นส่วนถ้าแปรผันตรงมันจะเขียนอยู่บรรทัดเดียวกันเลย โอเคไหม เคลียร์ให้ได้นะครับกฏของโอห์มตัวแปรที่ต้องรู้จักมีสามตัว V I R V ความต่างศักย์ I กระแสไฟฟ้า R ความต้านทาน เขียนสูตรการหาความต่างศักย์ได้ว่า V เท่ากับ I คูณ R เขียนสูตรการหา กระแสไฟฟ้าได้ว่า V I เท่ากับ V ส่วน R เขียนสูตรการหาความต้านทานได้ว่า R เท่ากับ V ส่วน I การแปรผันมีสองแบบการแปรผันตรงกับแปรผกผันแปรผันตรงคือตัวแปรทั้งสองอันจะต้องเพิ่มไปในทิศทางเดียวกันเช่นความต่างศักย์เพิ่มกระแสไฟฟ้าต้องเพิ่มตาม ถ้าแปรผกผันตัวแปรจะต้องสวนทางกันเช่นถ้าความต่างความต้านทานเพิ่มกระแสไฟฟ้าต้อง น้อย ทีนี้ครับมีทริคอยู่หน่อยนึงก่อนที่ครูจะข้าม เผื่อบางคนไม่ถนัดสามเหลี่ยมครับ คนที่ไม่ถนัดสามเหลี่ยมตรงนี้ไม่อยากเอามือมาปิดทำยังไงครับจำแค่สูตรเดียวครับ ให้เธอจำแค่สูตรว่า V เท่ากับ I คูณ R อันนี้เพิ่มเติมให้นะเพิ่มให้ ไม่ต้องโจทย์ก็ได้ V เท่ากับ I คูณ R เสร็จปุ๊บถ้าเธอเก่งคณิตศาสตร์นะครับถ้าเธออยากหากระแสไฟฟ้าใช่ไหม ใช่ไหมแล้วเธอก็ย้ายอะไรไปครับ ย้าย R ไปก็ได้ว่า I หาร R I เท่ากับ V หาร R เหมือนกันไหม เหมือนกัน ถ้าอันนี้คนที่เก่งคณิตนะ V เท่ากับ I คูณ R ครับถ้าเธออยากหา R ครับเธอย้ายอะไรไป ย้าย I ไปก็ได้ว่า V หาร I เท่ากับ R เหมือนกันครับได้สามสูตรเหมือนกันแต่จำแค่สูตรเดียว ใครเก่งคณิตจำสูตรเดียวใครไม่เก่งคณิตจำมันทุกสูตร ตามนั้น นะครับ จึงเป็นที่มาที่ครูบอกว่าถ้าเกิดว่าใครที่ถนัดด้านการคำนวณน่ะ ก็จะเป็นแบบเนี้ยคือเขาพลิกแพลงได้รู้จักพลิกแพลงสูตรแต่ถ้าใครไม่ถนัดการพลิกการคำนวณสังเกตได้จากตรงนี้เลยครับเขาจะย้ายข้างสมการไม่เป็นเขาจะแต่ความสามารถพิเศษของเขาคือเขาจะจำได้ทุกอย่าง นั่นหมายความว่าพอไปเรียนพวกชีวะเนี่ยไอ้พวกเนี้ยจำได้ทุกอย่างรายละเอียดปลีกย่อยบรรทัดนี้ขีดกี่เส้นนะครับอยู่ตรงไหนหน้าไหนพวกเนี้ยจะถนัดด้านความจำนะครับแต่ไอ้พวกวิศวะเนี่ยพวกวิศวะนี่จะจำอะไรไม่ได้สักอย่างครับ อ่าแต่มันจะจำบรรทัดใดบรรทัดหนึ่งได้ เช่นอันเนี้ยมันจะจำบรรทัดใดบรรทัดหนึ่งได้แล้วมันจะเท้าความออกมาครับทีนี้มันจะรู้จักการวิเคราะห์แยกแยะออกมาเรื่อยๆ อันเนี้ยคือวิศวะ นะครับ แต่ถ้าก็ลองดูแล้วการตัวเองมีลักษณะนิสัยแบบไหนนะครับ อ่าโอเคนะครับทีนี้มาดู อ่า เขาบอกว่าข้อใดกล่าวถึงกฏของโอห์มได้ถูกต้อง V เท่ากับ I คูณ R เนี่ยนะ นะครับโดยที่ว่า V แปรผันตรงกับ I เนี่ยแล้วก็ R แปรผกผันกับ I เนี่ยนะครับ กระแสไฟฟ้า แปรผกผันกับความต่างศักย์ ถูกหรือผิด ผิด เพราะกระแสไฟฟ้าแปรผันตรงกับความต่างศักย์ กระแสไฟฟ้าแปรผกผันกับความต้านทานถูกหรือผิด ถูก กระแสไฟฟ้าแปรผันตรงกับความต่างศักย์ไฟฟ้า ถูกหรือผิดกระแสไฟฟ้าแปรผันตรงกับความต่างศักย์ นี่ไงกระแสไฟฟ้าแปรผันตรงกับความต่างศักย์ ใช่ไหม กระแสไฟฟ้าแปรผันตรงกับความต้านทาน กระแสไฟฟ้าแปรผันตรงกับความต้านทานถูกหรือผิด ผิด ดังนั้นถูกสองข้อครับ เอาก็ตามที่สอนมาดีๆมันถูกไหมล่ะนี่กระแสไฟฟ้าแปรผันตรงกับความต้านทาน มันก็แปรผันตรงนี่ กระแสไฟฟ้าแปร อ่ากระแสไฟฟ้าแปรผกผันกับความต้านทานก็แปรผกผันนี่ถ้ากระแสไฟฟ้ามากความต้านทานต้อง น้อยเขาเรียกว่าแปรผกผันไหมล่ะ ก็เรียกแปรผกผันมันก็ถูกนี่กระแสไฟฟ้าแปรผันตรงกับความต่างศักย์ก็คือถ้ามีความต่างศักย์มากกระแสไฟฟ้าก็ต้อง มากก็แปรผันตรงไหมล่ะ มันก็เลยถูกสองข้อไง นะครับ แต่ก็เออก็ประมาณนั้นแหละนะครับ ถูกทั้งสองข้อนะครับ แต่ แต่เชื่อไหมคนเฉลยเขาจะเฉลยข้อ ข้อสอง คนที่ไม่ได้วิเคราะห์ลึกเขาจะเฉลยข้อสองเพราะอะไร เพราะมันเป็นเซนส์อย่างน้อยเธอต้องเข้าใจเลยว่าถ้าความต้านทานมากกระแสไฟฟ้าจะน้อยความต้านทานน้อยความต้านความต้านทานน้อยกระแสไฟฟ้าจะมาก อันนี้คือร้อยละแปดสิบจะรู้ อันนี้ร้อยละยี่สิบจะรู้ อืมถ้าฉลาดมากจะตอบสองข้อฉลาดน้อยก็ตอบ ข้อสองข้อเดียวแค่นั้นนะครับ ประมาณนั้น นะครับ ตอบทุกข้อก็ผิดแล้ว เออก็เป็นถ้าตอบทุกข้อเหมือนฉลาดเกินเหมือนเธอว่าแหละ นะครับฉลาดเกิน เป็นบ้าไปแล้วนะครับไปตอบสี่ข้ออ่ะ ต่อไปนะครับ ข้อสิบสี่ ตัวนำไฟฟ้าในข้อใดเมื่อนำมาต่อวงจรไฟฟ้าจะทำให้กระแสไฟฟ้าไหลมากสุด ตอนเนี้ยกระแสไฟฟ้าจะไหลมากสุดความต้านทานต้อง ตอบข้อไหนล่ะ ความต้านทานสามโอห์มความต้านทานห้าโอห์มหกโอห์มเจ็ดโอห์ม ตอบข้อหนึ่ง เห็นไหมไม่ต้องคำนวณนะบางข้อเอาแค่ความเข้าใจมานะครับ เอาแค่ความเข้าใจมาคือความต้านทานน้อยกระแสไฟฟ้าไหลมากนะครับ ก็เลยตอบข้อหนึ่ง อธิบายไปหมดแล้วนะครับเมื่อกี้ต่อไปข้อสิบห้านะครับ ข้อสิบห้าข้อนี้บอกว่าค่าของกำลังไฟฟ้าหรือ P นะครับหาได้จากสิ่งใดต่อไปนี้ กำลังไฟฟ้านะครับ P กำลังไฟฟ้า P กำลังไฟฟ้าเนี่ย วัตต์นะครับหน่วยของมันเป็นวัตต์เนี่ยจะเท่ากับ W หาร T W คือพลังงาน มีหน่วยเป็นจูลนะครับ T คือเวลา มีหน่วยเป็นวินาที กำลังไฟฟ้าหาจากพลังงานหารด้วยเวลาตอบข้อไหน ข้อไหนที่บอกว่าพลังงานหารด้วยเวลา เนี่ย ตอบข้อสาม พลังงาน W เวลา T ต่อแปลว่าหาร ชัดไหม ชัดนะ ต่อแปลว่าหารจริงๆนะถ้าเธอเรียนขึ้นไปตอนมอ่า อ่ามปลายหรือว่ามหาลัยเขาจะไม่อ่านแบบนี้นะ พอพอถึงมหาลัยจะไม่ได้อ่านว่า P เท่ากับ W ส่วน T ไม่ได้เรียกแบบนี้นะเขาจะเรียกว่า P เท่ากับ W ต่อ T ให้เธอเข้าใจเลยว่าคำว่าต่อแปลว่าหาร นะครับ จะถ้าระดับประถมเธอก็จะอ่าน P เท่ากับเศษ W หารส่วน T ใช่ไหมอ่าขึ้นมาระดับมัธยมไหมเขาคำเรียกก็จะเปลี่ยนไป P เท่ากับ W ต่อ T ต้องเข้าใจแล้วว่าหาร นะครับ ประมาณนั้น มันจะสั้นลงเรื่อยๆนะครับ ต่อไป ข้อที่สิบหกนะครับถ้าต่อตู้เย็นกับความต่างศักย์ความต่างศักย์ตรงนี้ก็คือ V มีกระแสไฟฟ้ากระแสไฟฟ้าตรงนี้คือ I หนึ่งจุดสอง แอมแปร์ ตู้เย็นเครื่องนี้มีกำลังไฟฟ้าเท่าไหร่กำลังไฟฟ้าคือ P สูตรข้อนี้คือ P เท่ากับ V คูณ I P คือกำลังไฟฟ้ามีหน่วยเป็นวัตต์ V คือความต่างศักย์มีหน่วยเป็นโวลต์ I คือกระแสไฟฟ้ามีหน่วยเป็นแอมแปร์ พอมาคูณกันเราจะได้ว่าสองร้อยยี่สิบโวลต์ใช่ไหม คูณด้วย หนึ่งจุดสอง แอมแปร์ ก็จะตอบ สองร้อยหกสิบสี่วัตต์ ถูกต้องครับ ไม่มีคนคิดครับ เพราะอะไรเพราะเขาดูจากนี่ครับ ถ้าจะเป็นสี่ร้อยสี่สิบได้เธอต้องคูณสองครับ ถ้าจะเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบสามเธอต้องคูณด้วยตัวเลขที่น้อยกว่าหนึ่งครับ เพราะมันเป็น หนึ่งจุดสอง แปลว่ามันเกินหนึ่งมาอยู่หน่อยเดียวตัวเลขที่ควรจะเป็นไปได้คือสองร้อยหกสิบสี่ครับ นี่คือความแตกต่างเวลาไปสอบแข่งขันนะจริงๆแล้วคนที่สอบเก่งๆอ่ะเขาไม่ได้คิดด้วยซ้ำนะครับเขาดูที่ความน่าจะเป็นนะครับ ไม่มีใครมานั่งคูณ P เท่ากับ I คูณ V แบบนี้หรอกเขาอ่านโจทย์ปุ๊บเขาตอบได้เลยนะครับคนที่เก่งบอกเลย ประมาณนี้ นะแต่กว่าที่เขาจะเดาได้เขาก็ทำมาไม่รู้กี่ร้อยรอบนะครับ กว่าที่ครูจะมาสอนเธอแบบนี้ได้ก็ไม่รู้สอนมากี่ปีนะครับ กว่าจะรู้ว่าอันเนี้ยมันเป็นแบบนี้นะคูณแบบนี้ นะครับประมาณนั้น โอเคนะ เสร็จแล้วนะต่อไป ข้อที่สิบเจ็ดข้อนี้บอกว่า หลอดไฟฟ้าขนาดสองร้อยยี่สิบโวลต์ แปดสิบวัตต์อันนี้อ่านว่าแปดสิบวัตต์นะ ถามว่าแปลงออกมาเป็นตัวแปรคืออะไรแปดสิบวัตต์ก็คือ P ครับ สองร้อยยี่สิบโวลต์คือ V ครับ โอเคไหมใช้นานยี่สิบชั่วโมงยี่สิบชั่วโมงคือ R ครับหรือ hour พลังงานไฟฟ้ากี่ยูนิตยูนิตคือ U ครับ สูตรข้อนี้ครับ U เท่ากับ P หาร หนึ่งพัน คูณด้วย เอช อาร์ ครับจำกันจนอ้วกแตกนะครับสูตรเทอมนี้บอกเลย นะครับให้เราจำนะ อ่า P ในข้อนี้เราก็แทนเป็นแปดสิบใช่ไหมวัตต์หารด้วย หนึ่งพัน ใช่ไหมคูณด้วยชั่วโมงที่เราใช้คือ ยี่สิบชั่วโมงตัดศูนย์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  แปด สองเป็นสิบหก สิบหกหารสิบเหลือ หนึ่งจุดหก ยูนิตครับ